สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ผมพามาดักปลาไหลนะครับ เดี๋ยวเราไปดักปลาไหลกันครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อปลาต้มผสมดินเหนียวนะครับ ก็ไปดักปลาไหลกันครับผม บั้งลันทั้งหมดก็ 13 ลูกนะครับ นี่ครับ ดินยังติดปากบั้งอยู่เลยนะครับ ปลาต้มผสมดินเหนียวนะครับ ลองดูครับผม หมายก็เป็นหมายคลองนะครับ คลองพรหมโหดที่ผมมาตกปลานะครับ ไปดักปลาไหลกันครับ จะมืดแล้วครับผม นี่ครับหมายของเราเลาะชายคลองนี้นะครับ ผมดักไว้ตรงนี้หนึ่งบั้งนะครับ ก็ติดตามชมพรุ่งนี้เช้าครับผม ว่าจะมีตัวหรือเปล่า จะหมานหรือเปล่า คอยติดตามชมพรุ่งนี้เช้าครับ เดี๋ยวไปดักปลาไหลก่อนครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีตอนเช้าครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงเช้าแล้วนะครับ ก็อากาศเย็นๆครับวันนี้ ได้เวลามาเก็บกู้บั้งลันเราแล้วนะครับ ก็ไปลุ้นกันครับว่าจะได้สักกี่ตัว 13 บั้ง ไปครับ อากาศเย็นๆ ลมโชยแล้วครับเนี่ย หนาวๆแล้วครับ ไปลุ้นบั้งลันกันดีกว่าครับ บั้งแรกเป็นยังไงเนาะ ลองดูสิครับ เหมือนจะมีตัวนะครับ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่ครับ ไปลุ้นต่อครับ ดูบั้งที่สองครับ มีครับ มีตัวครับผม ตัวสวยเลยครับเนี่ยตัวนี้ โอ้หมานครับสองบ้างเข้าทั้งสองเลยครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นต่อครับ มาลุ้นบั้งที่3กันครับ บั้งที่3ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นต่อครับ บั้งที่4ครับ ไม่ได้ครับ ไปต่อครับ บั้งที่5ครับผม ไม่ได้ครับ ไปลุ้นต่อครับ บั้งที่6ครับ เหมือนจะมีตัวนะครับตัวนี้ มีตัวนะครับ เดี๋ยวไปเทให้รับชมที่บ้านครับ ไปต่อครับ บั้งที่7ครับผม ไม่ได้ครับ ไปต่อครับ บั้งที่8ครับ เหมือนจะมีตัวนะครับ นี่ครับ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ แต่ก็ สวยๆอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปต่อครับ ดูบั้งที่9ครับ ขี้ดินจุก ไม่ได้ครับ ริมคลอง บั้งที่10ครับผม อุ้ย เหมือนจะมีนะครับ อุ้ยมีหอย หอยจุกเลย มีนะครับ ตัวใหญ่ด้วยครับผมตัวนี้ เดี๋ยวไปเทให้รับชมที่บ้านนะครับ ตอนนี้มองไม่เห็นเลย ริมคลองพรหมโหดนะครับ ตรงกอไผ่นั่นนะครับที่ผมตกปลา ไปรับชมต่อครับ บังที่11แล้วครับ มีครับแต่ตัวไม่ใหญ่ครับ เดี๋ยวตัวเล็กนี่ผมจะเอาไว้ตกชะโดนะครับ เหลืออีก2บั้งครับไปต่อครับ บั้งที่12ครับ ไม่ได้นะครับ ไปลุ้นบั้งสุดท้ายกันเลยครับ บั้งสุดท้ายครับผม ไม่ได้ครับ ไปสรุปผลงานที่บ้านกันครับ ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ13บั้งก็เข้าทั้งหมด6บั้งครับ เราไปดูกันครับว่าจะได้สักกี่ตัว อันนี้ตัวเล็ก เอาไปตกชะโด
เหรอ
นี่
ได้เหยื่อชะโดมาแล้วตัวหนึ่ง
ใช่
อุ้ยตัวใหญ่
นี่นะ อุ้ย
เนี่ย
ไม่ เอาเบาๆก่อน
แฟนลูกอะไร
โอ้
ลูกอะไรเปล่า แล้วอย่ามาอีกหนึ่ง
กำลังต้ม นี่ครับตัวใหญ่อยู่เนี่ย นี่
อู้ เจ๋ไปใครอีก
โอ๊ย
มันแรงไป หงายเงือบเลย
นี่ตัวไม่ค่อยใหญ่
อย่าว่าอย่าลุกอย่าชะโดเปล่า
นี่ตัวใหญ่หน่อย
ตัวใหญ่หน่อยอะ อุ้ย อุ้ยทุกคน อืม อืม
นี่ดี
อือหือ นี่มันเละเกินเลย
ก็ สรุปผลงานวันนี้นะครับ ก็ได้มาหลายตัวอยู่ครับผมได้ตัวใหญ่2ตัวเลย ก็ถือว่าหมานครับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ ฝากกด ติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้ต้องจากไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ ตัวที่สวยเลยครับเนี่ยตัวใหญ่เลย เดี๋ยวตัวเล็กผมจะเอาไปตกชะโดนะครับ ไปแล้วครับ